เอิงเอิงเอิงเอย ทบทวนบุญทุกวันให้จำไว้ ภาพที่ได้ทำความดีจำไว้ นะ บันทึกภาพเก็บไว้กลางกายา เมื่อถึงคราลาโลกไม่โศก ตรม ฝึกใจใส ใจหยุดนิ่ง ทุกๆวัน ถึงวันนั้น ใจต้องใส ไม่คืน คม ศึกชิงพบ ก่อนตายไม่มองตรม กรรมอารมณ์ผ่องใส จะไป ดี ศึกชิงพบ ก่อนตายไม่มองตรม กรรมอารมณ์ผ่องใส จะไป ดี กรรม